หลายท่านอาจเข้าใจว่าการทำบุญด้วยวิธีการเจริญสมาธิภาวนานั้น ทำได้ยากมาก เพราะว่าไม่มีเวลา พอพูดเรื่องการเจริญสมาธิภาวนานั้น จะนึกถึงการนั่งหลับตา แต่จริงๆแล้ว การเจริญสมาธิภาวนานั้นไม่จำเป็นต้องหลับตาเสมอไป สมาธินั้นทำได้ทั้งลืมตาและหลับตา ไม่จำเป็นต้องนั่งท่าขัดสมาธิ จะนั่งท่าไหนก็เป็นสมาธิได้ ทำได้ทั้งยืนนอน นั่งเดินวิ่ง ก็สามารถทำสมาธิได้ ทำได้ทุกท่าทาง ทุกอิริยาบถ ท่านว่าการทำบุญด้วยการภาวนา ได้กุศลผลบุญสูงสุด การเจริญสมาธิภาวนานั้น มีสองแบบดังนี้ 1. การเจริญสมถภาวนา คือการจดจ่ออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เพื่อให้จิตสงบ 2. การเจริญวิปัสสนาภาวนา คือการพิจารณาไตรลักษณ์ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป โดยตามหลักแห่งการสร้างบุญแล้ว การภาวนาเป็นการทำบุญใหญ่ที่สุด ลงทุนน้อยที่สุด ง่ายที่สุด แต่การจะไปให้ถึงบุญสูงสุด ด้วยการเจริญภาวนานั้น กลับเป็นเรื่องที่ยากที่สุดสำหรับคนทั่วไป คนทั่วๆไปจะมองเรื่องการภาวนา เป็นเรื่องที่สูงและไกลตัว เกินกว่าจะทำความเข้าใจได้ และเป็นเรื่องของผู้ที่เป็นพระสมณะเท่านั้น อย่างดีถ้าจะให้ได้ทำ ก็แค่นั่งสมาธิกำหนดใจสัก 5-10 นาที แล้วก็หยุดเลิกไป การเจริญภาวนานั้นมีอยู่หลายวิธี ที่จะทำให้จิตเกิดเป็นสมาธิ และให้บุญกุศลตามที่ได้ปรารถนาไว้ ได้แก่ 1. การสวดมนต์ การสวดมนต์ด้วยบทพระคาถาต่างๆ จะทำให้จิตใจเป็นสมาธิ ไม่ต่างจากการนั่งสมาธิ เพราะขณะที่สวด ทั้งสายตาและจิตของเรา ก็จะมุ่งอยู่กับคำสวดที่อยู่ในมือ การสวดมนต์นั้นเป็นการบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง โดยการทบทวนคำสอนของพระองค์ด้วยการสวด ขณะที่ปากสวดใจก็จะมีสมาธิ และเมื่อสวดเสร็จก็จะเกิดความอิ่มเอม ปีติทางใจ เพราะการสวดมนต์นานๆ ต้องใช้ความอดทน อันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปทำได้ยาก นอกจากนั้น เรายังได้รับรู้ว่า การใช้ปากสวดมนต์เปล่งวาจาออกมา จะนำไปสู่การปฏิบัติที่สำคัญคือ เราไม่กล้าที่จะใช้ปากของเรา ไปก่อกรรมไม่ดีทางวาจาขึ้นมาอีก อย่างเช่นการพูดปด เพราะปากต้องสวดมนต์อยู่บ่อยๆ บทสวดมนต์ที่แนะนำให้สวดเป็นประจำ คือบทบูชาพระพุทธคุณ อิติปิโส พระธรรมคุณ สวากขาโต และพระสังฆคุณ สุปฏิปันโน ผู้ที่ได้สวดเป็นประจำทุกวัน จะได้อานิสงส์ให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข คลายทุกข์ร้อนจิตเป็นสมาธิ นอนหลับฝันดี นอกจากบทสวดหลักนี้ ก็ยังมีบทสวดมหามงคลอีกมากมาย เช่นบทถวายพรพระ พาหุงมหากา บทคาถาชินบัญชร 2. นั่งสมาธิให้ได้อย่างน้อยวันละ 15 นาที อาจใช้การเดินจงกรมก็ได้ การนั่งสมาธิเป็นการสร้างบุญใหญ่ง่ายๆ ดังที่พระพุทธองค์ได้กล่าวไว้ว่า ต่อให้รักษาศีล 227 ข้อ ได้ต่อเนื่องยาวนานเป็น 100 ปี ก็สู้การทำจิตใจให้นิ่งเป็นสมาธิ เพียงชั่วไก่กระพือปีก หรือช้างกระดิกหูไม่ได้ การทำสมาธิขอให้ใช้หลักอานาปานสติ คือการกำหนดลมหายใจเข้าออก ให้เป็นสมาธิบริกรรม ขณะหายใจเข้าว่าพุทธ หายใจออกว่าโธ จนจิตเริ่มนิ่งแล้ว ก็ไม่ต้องบริกรรมใดๆอีก ให้รับรู้ขณะที่ลมกระทบที่จมูก ขณะหายใจเข้าออกก็พอ จิตก็จะนิ่งได้เองไปเรื่อยๆ หากจิตสายออกไปข้างนอก ก็ให้กลับมาบริกรรมใหม่ การทำสมาธิด้วยวิธีนี้จัดเป็นกรรมฐานที่พระพุทธองค์ตรัสว่า มีความปลอดภัยสูง เป็นกรรมฐานเย็นทำให้อิ่มเอิบใจ จิตเกิดความปีติได้ง่าย 3. การแผ่เมตตา อุทิศบุญไปให้แก่เทพเทวดา เจ้ากรรมนายเวร และบุคคลที่เกี่ยวข้อง คนทั่วไปอาจไม่ทราบว่า การแผ่เมตตาและอุทิศบุญนี้ เป็นการสร้างบุญบารมีอย่างหนึ่ง ตามหลักบุญกิริยาวัตถุ10ประการ ข้อหนึ่งที่ว่า เป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้มารับบุญ และอนุโมทนาความดีของเรา การแผ่บุญและส่งบุญไปให้คนอื่นนั้น เป็นการสร้างความดี เสมือนเราจุดเทียนขึ้นในความมืด แล้วเราก็ต่อเทียนไปให้ผู้อื่น โดยที่บุญของเราก็ยังอยู่ และได้ยังแสงสว่างให้เกิดขึ้นไปแก่ผู้อื่นด้วย ดังนั้น ภายหลังจากการสวดมนต์ นั่งสมาธิและแผ่เมตตาแล้ว ครูบาอาจารย์มักจะให้กล่าวคำอุทิศบุญ ไปให้ผู้อื่นครอบคลุมด้วย บทอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลว่า อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้า จงมีความสุข อิทังเม ยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความสุข อิทังเม ครูปัจชายจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ ครูปัจชายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า จงมีความสุข อิทังสัพพะ เทวนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดา ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข อิทังสัพพะ เปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข อิทังสัพพะ เวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพวารี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข อิทังสัพพะ สัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ 4. ทำการอธิษฐานขอให้ผลบุญได้สำเร็จผล คำกล่าวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าขอแล้วจะได้ ถ้าหาแล้วจะพบ ความหมายว่าการที่เราได้ลงมือทำอะไรไปแล้ว และเป็นสิ่งที่ดีสมควรที่จะได้รับหากยังไม่ได้ ก็ควรจะร้องขอเอา สิ่งที่ทุกคนปรารถนาก็คือความสุข ความมั่งมี ซึ่งต้องอาศัยปัจจัยแรงบุญ และกรรมที่ได้กระทำ การอธิษฐานขอให้บุญได้สำเร็จผลนี้ ก็เป็นไปเพื่อความสำเร็จต่างๆ ดังที่ได้ปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกทางธรรม ดังนั้น เมื่อได้ทำบุญด้วยการภาวนาแล้ว ต้องอธิษฐานประกอบบุญไปด้วย บุญนั้นจึงจะส่งผลได้เร็วยิ่งขึ้น โดยตั้งใจให้แน่วแน่ ปักจิตลงไปในเป้าหมายอย่างแท้จริง เชื่อมั่นในบุญที่ได้ทำโดยไม่ลังเลสงสัย แม้ผลสำเร็จจะยังไม่เกิดขึ้นทันที แต่ก็ยังไม่ต้องท้อแท้ เพราะองค์ประกอบเหตุและปัจจัยยังไม่สมบูรณ์เพียงพอ ซึ่งแต่ละคนมีปัจจัยบุญและกรรมที่ไม่เหมือนกัน คำอธิษฐานโดยทั่วไปที่ควรนำมาใช้ ข้าพเจ้า บอกชื่อและนามสกุล ขอนอบน้อมอานิสงส์ผลบุญที่ได้กระทำในวันนี้ ครั้งนี้ขออุทิศให้แก่ แล้วระบุชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตัวเราทั้งหมด หรือคนที่ปรารถนาจะอุทิศให้ ตามหลักแห่งการอุทิศบุญแผ่เมตตา แล้วอธิษฐานต่อว่า ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้ จงเป็นพลปัจจัยให้ข้าพเจ้า หรือผู้อื่นโดยกล่าวชื่อนามสกุล ขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ว่าไปตามนั้น โดยสิ่งที่ขอต้องไม่ผิดศีลธรรม เช่นขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำอยู่ ขอให้หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ให้คิดดีพูดดี ทำดีต่อกัน สนับสนุนกันให้พ้นจากภาวะที่เป็นทุกข์อยู่ในปัจจุบัน หรือบอกรายละเอียดของความทุกข์ด้วยก็ได้ ให้พ้นจากความทุกข์นั้นนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป การงานสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จตามความปรารถนา ทั้งทางโลกและทางธรรม นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบจนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพานเทอญ 5. หมั่นพิจารณาสิ่งทั้งหลายว่า ทุกอย่างเป็นไปตามสภาวะธรรมและความเป็นจริง การสร้างบุญด้วยการเจริญปัญญาที่ได้บุญและอานิสงส์ข้อนี้เอง ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ผู้ใดที่มีปัญญาพิจารณาจนจิตเห็นความจริงว่า ร่างกายนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แม้จะเป็นเพียงชั่วเวลาสั้นๆ แค่ช้างกระดิกหูแล้วย่อมดีเสียกว่า ผู้ที่มีอายุยืนยาว100 ปีแต่ไม่มีปัญญาได้เห็นความจริงดังกล่าว ทำให้เสียเวลาไปชาติหนึ่ง หรือเป็นโมฆะบุรุษ การเจริญปัญญาอย่างง่ายๆประจำวัน ควรจะทำให้บ่อยๆทำให้มากๆจนจิตเป็นอารมณ์แบบแน่น ไม่ว่าจะยืนจะนั่งจะนอน ก็คิดใคร่ครวญถึงความเป็นจริง4ประการดังต่อไปนี้ 1. การใคร่ครวญถึงความตายเป็นอารมณ์ โดยเป็นการเตือนสติให้เราได้ตื่นได้ภาคเพียรทำความดีก่อนที่ความตายจะมาถึง 2. การใคร่ครวญถึงสิ่งที่ไม่สวยงามเป็นอารมณ์ เป็นการพิจารณาว่า ร่างกายของคนอื่นที่ว่าสวยงามทั้งหลาย ที่เป็นบ่อกเกิดแห่งความใคร่และตัณหานั้น ที่จริงแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ทุกคนต้องแก่ต้องเหี่ยวหรือมีความเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา 3. การใคร่ครวญถึงว่า ร่างกายของเราเป็นแหล่งรวมสิ่งสกปรก การพิจารณาในข้อนี้ก็เพื่อให้เห็นว่า แท้จริงแล้วร่างกายของเราก็เป็นที่รวมซากศพและของเน่าเหม็น ที่เราได้รับประทานเข้าไป และต้องขับถ่ายออกมาจากทวารทั้งหลายเป็นสารพัด 4. การใคร่ครวญถึงว่าทุกสิ่งนั้น ประกอบด้วยธาตุที่มาประชุมรวมกันอยู่ ข้อนี้เป็นการพิจารณาถึงความเป็นจริงให้ถึงที่สุดว่า ไม่ว่าร่างกายของเรา ของผู้อื่นและทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบกันขึ้นมา เป็นแต่เพียงธาตุที่มาประชุมรวมกันชั่วคราวเท่านั้น การฝึกเจริญภาวนาด้วยการคิดใคร่ครวญ หาเหตุผลทั้งสี่แบบนี้ เป็นข้อที่ทำได้ยากที่สุด เพราะในโลกมนุษย์ของเรา ยังมีสิ่งปรุงแต่งเจือปนให้กับจิตใจ ด้วยวัตถุมากมาย แต่หากใครทำได้ จิตก็จะค่อยๆหลุดพ้นไป อันเป็นทางสู่นิพพานในที่สุด การสะสมบุญในวิถีทางที่กล่าวมานี้ เป็นเรื่องที่ต้องใช้หลักในการปฏิบัติเพิ่มเข้าไปอีก3ประการคือ 1. มีความสม่ำเสมอ การทำบุญนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากกว่าบาป แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เหลือวิสัย จนไม่สามารถทำได้ เปรียบเสมือนงานประจำ ก็คืองานของเราต้องทำอยู่เป็นประจำ ทำทุกเมื่อเชื่อวัน จึงจะเกิดความชำนาญ บุญก็เช่นเดียวกัน ต้องมีความสม่ำเสมอในการสร้างบุญ บุญนั้นก็จะได้พอกพูนขึ้นมาเรื่อยๆ และเวลานำไปใช้ ก็จะมีความชำนาญในการใช้ ไม่ให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ 2. มีความมากพอในบุญ นอกจากมีความสม่ำเสมอแล้ว การทำบุญก็ต้องมีความมากพอที่จะนำบุญนั้นไปใช้ เปรียบเทียบเหมือนกับเราตักน้ำใส่ตุ่มที่บ้าน เราต้องตื่นมาแต่เช้าและทำเป็นประจำเสมอ แต่ถ้าเราตักน้ำใส่เป็นประจำเพียงแค่วันละขัน มันก็ยังน้อยเกินไป ไม่พอนำไปใช้ประโยชน์ได้ แต่ถ้าจะให้มากพอ ให้มันเต็มตุ่มในแต่ละวัน ก็ต้องตักวันละหลายๆถัง เพื่อให้เพียงพอจะนำไปใช้ได้ 3. มีความนานพอ บุญต้องใช้การสะสมไปเรื่อยๆ เหมือนกับความสำเร็จในด้านอื่นๆ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ กฎแห่งความสำเร็จก็ขึ้นอยู่กับ3ข้อนี้ทั้งนั้น ทุกความสำเร็จจะต้องใช้เวลาสะสมในตัวของมันเอง เมื่อสร้างบุญได้สม่ำเสมอ มากพอและนานพอ ก็จะทำให้บรรลุธรรมถึงขั้นสูงสุด อันคือพระนิพพานได้ การบรรลุพระนิพพานเป็นเหตุให้บุคคล สิ้นเวรสิ้นกรรม สิ้นบาปสิ้นบุญ หมดแล้วทุกอย่างในโลก เหมือนดังที่พระพุทธเจ้าของเรา ได้บำเพ็ญเพียรสร้างบุญมากกว่า500ชาติ และใน10ชาติสุดท้าย ก็ได้บำเพ็ญสร้างมหาทัสสบารมี จนในชาติสุดท้าย พระองค์ก็ตรัสรู้ สิ้นเวรกรรมในโลกและหลุดพ้นไปในที่สุด ทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ด้วยการนั่งสมาธิ การไหว้พระสวดมนต์ การน้อมพิจารณาความจริงของชีวิต เพื่อให้สภาพจิตใจมีความสะอาด สว่างสงบ อยู่เหนือความโกรธ ความโลภความหลง และการเชื่อในบาปบุญคุณโทษ การมีสติปัญญาที่บริสุทธิ์ ปราศจากอคติลำเอียง มองโลกตามความเป็นจริง ธรรมนำทาง ชาแนล ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาพิจารณาติตรอง ขอให้ธรรมะนำพาชีวิตให้รุ่งเรืองและเป็นสุขตลอดไป สาธุ